การดูดไขมันที่คลินิกคุณหมอลูกหนูนะคะ เรามีนวัตกรรมในการดูดไขมันนะคะ เยอะมากๆเลย ซึ่งในการเลือกเครื่องมือหรือนวัตกรรมนั้น เราจะเลือกให้เหมาะสมสำหรับลูกค้าแต่ละท่าน เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด และมีประสิทธิภาพมากที่สุด และที่สำคัญจะต้องปลอดภัยกับคนไข้ของหมอด้วยนะคะ สำหรับเคสนี้นะคะ หมอจะเลือกเป็น หมอจะเลือกเป็นเครื่องไหนหมอจะดูตามปัญหาของคนไข้เป็นหลักนะคะ การกระชับผิวหลังการดูดไขมันก็จะเป็นตัว BodyTite ลักษณะของ handpiece ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หรืออีกเครื่องหนึ่งนะคะ Renuvion นะคะ handpiece ก็จะเป็นแบบนี้ต่างกันค่ะยังไงติดตามหลังจากที่เราครบ1 เดือนแล้วจะมารีวิวหน้าท้องแบนๆให้ชมกันนะคะ